หัวย่างก่อนเลย
สวัสดีครับ วันนี้ พามาเดินขึ้นบันไดเขาพนมรุ้งนะครับ อันนี้เดี๋ยว บันไดเป็นบันไดศิลาแลงนะครับ สามตะพักใหญ่ ตะพักแรก นะครับชันพักที่สอง ค่อนข้างชันนะครับ ชันพักที่สาม ก็จะมีทางเดินที่เป็นบันไดไม้ทำใหม่นะครับ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ นั่นนะครับ ปราสาทตัวปราสาทข้างในครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราจะเดินไปที่นู่นนะครับ ตัวปราสาทจะ มีทางเดินที่ต่ำลงไปอีกนะครับ เหมือนเป็น ประตูเข้าที่เป็น ตัวประตูศิลาแลง แล้วก็มี บันไดลงไปข้างล่างนะครับ นะครับ ความสวยงาม แล้วก็เป็นปราสาทอีกหลังหนึ่งนะครับ ทางเข้า ทางด้านขวาของปราสาท บรรยากาศรอบข้าง อันนี้คือทางเดินนะครับ เหมือนในหนังเลยครับ
ประชาชนก็อย่าไปอันนั้นสิได้ว่า
ทางเดินนี่ก็ประมาณเกือบร้อยเมตรนะครับ กว่าจะถึงตัวปราสาท
ไปหาความหมายไว้อีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ เดินไประหว่างทางจะเห็นเสานะครับ เป็นศิลา แกะสลักเหมือนรูป อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนบัวก็ไม่น่าจะเหมือน เดี๋ยวไปหาคำตอบจาก ประวัติศาสตร์ดูนะครับ จะมีไปต้นหนึ่งอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ ครับเดินมาก็จะขึ้น บันไดที่จะพาขึ้นตัวปราสาทแล้วครับ น่าจะมีประมาณห้า ชานพักนะครับ จะขึ้นไปถึงต้องเดินขึ้นอีกนะครับ ดูข้างขวาจะมีต้นโพนะครับ ต้นโพ ค่อนข้างจะโต แล้วก็มีสนาม สนามหญ้านะครับ ตรงนู้นเห็นพญานาคด้วยนะครับ ครับพอมาถึงบันไดนะครับ ตรง บันไดนี้จะมี พญานาค พญานาคห้าเศียรนะครับ ศิลปะน่าจะเป็นของขอมโบราณนะครับ อยู่สองฝั่งเป็นราวบันไดนะครับ แล้วขั้นบันไดขึ้นเป็นปูนปั้นอย่างสวยเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็น บันได สามทิศนะครับ คือข้างหน้า ฝั่งขวา แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ฝั่งขวานะครับ น่าจะลงไปสระอโนดาต ข้างล่างนู้นนะครับ แล้วก็มีพญานาค ฝั่งด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป็นตรงกลางของบันไดเป็นลายกลีบบัวนะครับ มองไม่ค่อยชัดละ ฝั่งซ้ายจะลงภูเขา นะครับ เราจะขึ้นไปอีกชั้นพักหนึ่ง อันนี้ชั้นพักที่สองนะครับ ที่ความสูง ต่างจากเดิมไม่เยอะนะครับ ประมาณ เมตรหนึ่ง ชานพักที่สามที่สี่ที่จะสูงนะครับ ประมาณห้าเมตร ชานพักละห้าเมตรนะครับ พอ กลับไปมองดูข้างหลัง นะครับ ทางที่ผ่านขึ้นมานะครับ ครับขึ้นมาถึงชานพักก่อนจะขึ้นจะถึงตัวปราสาทแล้วนะครับ ข้างบนนี้ค่อนข้างจะ สวยนะครับ นี่จะเป็นชั้นสุดท้ายนะครับที่ขึ้นไป โอ้ ความอลังการของ เขาพนมรุ้งนะครับ ที่เห็นนี่จะเป็นหินทรายนะครับ ตัดเป็นแท่งสี่เหลี่ยม คือตรงมากนะครับ เหมือนใช้กล้องลายสำรวจ ในการส่องแล้วก็ทำแนวนะครับ ตรงมาก เป็นวิทยาการทางวิศวกรรมนะครับ ทางด้านขวาของตัวปราสาทนะครับ จะเห็นต้นมะพร้าว โอ้ยไม่ใช่สิ ต้นมะขามนะครับ ขอโทษทีนะครับ ต้นใหญ่พอสมควร นะครับ ข้างในตัวปราสาท เราจะเดินเข้าไปอีกนะครับ อ่านะครับ วิวด้านขวาของตัวปราสาท ขึ้นมาจะมีสระบัวนะครับ สองสระ ขนาดสระบัวประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ แต่ความลึกนี่ไม่มั่นใจ หน้าวิศวงนะครับ บนยอดภูเขา ทำสระ บัวแล้วยังมีน้ำอยู่ ทางซ้ายก็มีสอง สองสระนะครับ สระบัว นะครับ ตัวปราสาท นะครับ จะเข้าประตูแรกแล้วนะครับ ตัวปราสาท เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่ นะครับ ข้างในตัวปราสาทจะมืดนะครับ มีกลิ่นขี้ค้างคาวเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงค้างคาว จะมีห้องนะครับ น่าจะมีค้างคาวอยู่ ซ้ายขวา อันนี้เป็น เป็นห้อง เป็นปราสาทที่แยกตัวออกมาต่างหากนะครับ ทำ จากศิลาแลงนะครับ ตัวนี้ทำจากศิลาแลงกันทั้งหมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสระ นี่นะครับ ตัวปราสาทหลังใหญ่ทำจากหินทรายนะครับ นี่นะครับ ตัวปราสาทที่เรามองมาจากข้างล่างนะครับ เป็นนี่นะครับ เป็นศิลปะที่ทำจากหินทรายนะครับ แกะสลักได้สวยมาก น่าทึ่งมากนะครับ สำหรับ ศิลปะสมัยโบราณนะครับ สมัยใหม่ยังทำได้ยาก ดูนะครับ สวยงามมาก ทางเข้าตัวปราสาทนะครับ ทางทิศ น่าจะเป็นทิศใต้นะครับ ข้างในนี้จะมี หลัก ตรงกลางนะครับโอ้ ตรงนั้นน่าจะเป็นอะไรเป็นวัว นะครับ ประตูที่ลอดช่องไปนะครับ ข้างในน่าจะมีค้างคาวเยอะนะครับ อันนี้แกะสลักรูปวัว ตรงนี้น่าจะเป็นร่องรอยของ รูปปั้นแกะสลักของผู้ที่เฝ้าหน้าประตูนะครับ ตอนนี้ น่าจะหักไป ประตู โอ้ครับ ถ้าแสงลอดผ่านทั้งหมด ก็น่าจะสวยงามน่าดูเลยนะครับ แต่นักท่องเที่ยวเยอะบางทีก็ เห็นเฉพาะนักท่องเที่ยวที่บังนะครับ เราจะออกมาประตูสุดท้ายนะครับ เราดูด้านหลังของปราสาท นี่นะครับ ข้างล่างน่าจะเป็นหมู่บ้าน มีเสียงดนตรีด้วย มาดู สิงห์นะครับ ฝั่งทางทิศตะวันตกจะเป็นสิงห์ที่เฝ้า เฝ้าบันไดนะครับ ทางทิศตะวันออกจะเป็นพญานาค ห้าเศียร นี่นะครับ ในเฝ้าบันไดคือสิงห์นะครับ นั่นคือตัวปราสาทนะครับ อันนี้นะครับ สวยงามนะครับ เป็นตัวปราสาท ที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ตัวปราสาทก็ทำจากหินทรายนะครับ แกะสลัก แล้วก็ขึ้นรูปเป็นก้อน แกะสลักตัดเป็นก้อนแล้วก็มาวางเรียงกันนะครับ อันนี้ประวัติศาสตร์ไม่เป๊ะนะครับ มาดูแล้วก็เล่าเรื่องไป ผมนี้
ครับปากปล่องภูเขาไฟอยู่ตรงนี้เองครับ มองไปข้างล่าง จะเป็นแอ่งน้ำ
สำหรับคลิปนี้ มาแค่นี้นะครับ ให้ดูมุมสวยๆ มุมนี้นะครับจะย้อนแสงหน่อย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม